ก็คงร้องไม่ได้ <laughs> นะผู้ปิดทองหลังพระจริงๆนะคะขอบคุณทีมงานด้วยนะคะฝากไปด้วยค่ะติดตามให้กำลังใจพี่ๆกันได้ในทุกๆช่องทางบางคนมี TikTok บางคนมี Facebook
อ่า
ที่คอยอัปเดตกันอยู่เสมอนะคะโดยเฉพาะนี่เลยมือคีย์บอร์ดนะคะ เออ
โอ
ใช่
้
เริ่มแล้วตอนนี้กำลังตามมาอีกก็คือมือกลองค่ะเริ่มแล้วเริ่มแล้วโซเชียล ไม่รู้ อ่าชัดชี้แจงใครชี้แจงเมียหรือว่าใคร โสดใช่ไหมโสดนะคะ
โสดโสดโสดทุกคน
ที่เริ่มอยู่กับแอนมาตั้งแต่แอนตั้งวงแรกๆแล้วก็ออกไปช่วงหนึ่งแล้วก็มาเพิ่งกลับมาอีกนะคะขอบพระคุณมากๆสำหรับทุกๆความรักในวันในค่ำคืนนี้พวกเราก็คงจะเป็นความสุขของทุกๆท่านนะคะนะ ยังมีโชว์สวยๆมาฝากพี่น้องชาววัดปราสาทในค่ำคืนนี้ค่ะ
พี่น้องเอ๋ย อย่าสีไล่เรื่องเข้มมุ่นมาแต่ครั้งเก่า อย่าสีเรื่องที่เข้าคนเฒ่าเป็นสั่งสอน หลอนว่ากายภายหน้าคนิ่งหาสิได้จม กายไปใสบ่บ่มสิขึ้นเข้าดอกเก่าเดิม ให้ซอยเสริมเติมแต่งแนบหามาขึ้นรอง แหงระบอกแบบเรื่องให้เรื่องลำอย่าตำถอย คนเพิ่นยองถึงแดนดินทินอีสาน ว่ามีของโบราณอยู่เต็มดอกผ้าสื่อ เข้ามาผ้ากันสร้างหักษาสืบต่อ ของดีนี่อยู่แล้วอย่าไล่ทิ้งเปล่าได้แค่แล้วพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย อรดีแบนโดยการนำของแอนอรดี ภูมิใจสร้างสรรค์ผลงานนำเสนอศิลปะวัฒนธรรมอีสาน สู่สายตาพี่น้องชาวจังหวัดนนทบุรี
แอนอรดีเป็นคนอีสานค่ะเป็นคนจังหวัดขอนแก่นค่ะ คำว่าหมอลำนี่ได้แอนอรดีได้มีมือนี้ โดยเฉพาะแรงเชียร์แรงใจและก็แรงสนับสนุนจากทุกคนด้วยนะคะพวกเราอรดีแบนด์จะขอสืบสานอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมอีสานไว้แบบนี้ ตลอดไปค่ะ